สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักแตงโม แตงโมไอ้ปลูก เอาตอฟักทอง ต่อกับตอฟักทองครับมื้อนี้ ปลูกน้อยๆครับ พูดสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยๆ ปลูกพอได้เบิ่ง พอได้เบิ่งได้แยงยามมื้อเช้ามื้อแลงครับนี่ นี่มีต้นขี้ร้ายต้นงามครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้หน่วย หน่วยใหญ่แล้วครับนี่หน่วยนี้ ต้นนี้หน่วยใหญ่แล้วต้นมันสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ก็หน่วยใหญ่แล้วครับนี่ ต้นบ่สมบูรณ์ก็กำลังเริ่มติด ติดดอก กำลังสิติดดอกครับ เสียบยอดฟักทองนะครับนี่เอาเอาต้นตอ ต้นตอฟักทองครับ แต่ว่า ว่ามันเสียบยอดแล้วครับเขาเอิ้นอิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่า เสริมรากเนาะเอาเป็นสอง เป็นสองรากครับนี่นี่ นี่ สิมี สิมี รากแตงโมกับรากฟักทองอยู่นำกันครับ สิมีรากฟักทองกับรากแตงโมอยู่นำกัน ต้นหนึ่งต้นหนึ่งสองสองราก สองเหง้า ต้นหนึ่งสองเหง้าครับเหง้าฟักทองกับเหง้าแตงโม กำลัง ติดหน่วยครับ กำลังจะได้ผสมเกสร นี่นี่ครับ ลูกนี้ก็ติดแล้วนี่ลูกนี้ติดแล้วครับลูกนี้ติดแล้ว ลูกนี้ติดแล้ว ลูกนี้ นี่อีกลูกหนึ่งนี่ ลูกนี้กำลังผสมมือนี้ครับนี่ลูกนี้กำลังผสม ลูกนี้กำลังผสมเกสร ที่เอาไอ้ ด่างเขียวคลุมไว้นี่มันเป็นหยังนะครับกันนกจอกครับเราปลูกอยู่ในบ้านนกจอกหลาย นกจอกหลายเราก็เลย เอา ผ้าด่างเขียวคลุมไว้ครับนี่ นี่ดอกนี้ก็กำลัง ผสมเกสรครับนี่เริ่มผสมเกสรนี่ต้นมันสมบูรณ์ ต้นนี้บ่ผสมบ่สมบูรณ์ ต้นนี้บ่สมบูรณ์ยังบ่ทันได้ ออกดอกครับยังบ่ทันได้ติดดอกเลยต้นนี้ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆครับบ่เป็นหยัง เราปลูกเองเรามีพื้นที่น้อยๆครับปลูกจัก หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดต้นครับ ปลูกสิบต้น ปลูกสิบต้นยังอยู่แปดต้นครับ มีแค่นี้แหละครับ ผู้ใดสนใจก็อยากปลูกก็ลองเบิ่งนะครับเฮ็ดเล่นๆไป นี่ เหง้าฟักทองกับเหง้า แตงโมอยู่นำกันครับนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่เหง้านี่ เหง้านี่ฟักทอง เหง้านี่แตงโม ครับเขาจะอยู่นำกัน ครับนี่ก็คือกัน นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ นี่เหง้าแตงโม นี่เหง้าฟักทอง อยู่นำกันครับ ลองมันครับเฮ็ดบ่ยาก แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ